ทุกคนครับ ผมอ่ะ 400 ผู้ติดตามแล้วครับ โอเค ผมก็จะมาทำ Q&A กันนะ แต่ว่ายังไม่มีใครคอมเมนต์มา ผมก็จะเอาคำถามของตัวเองก่อนแล้วกันนะฮะ คำถามแรกเลยก็คือ ผมชื่ออะไร ก็ตามชื่อช่องนั่นแหละ แต่ว่าในช่องอ่ะ ทุกคนอาจจะอ่านว่าโฮชิใช่ไหมฮะ แต่ว่าความจริง ผมชื่อว่าโฮจิครับ คำถามต่อไปครับ งานอดิเรก ผมก็จะ <laughs> เล่นเกม ไม่ใช่ ถ้าเป็นสิ่งที่ชอบนะ ผมก็จะวาดรูปนะฮะ โอเค ผมอยู่ป.อะไร ผมอยู่ป.3 ครับ มีแต่คนเถื่อนๆทั้งนั้น บทที่2ครับ ผมกระโดดได้ไหม แล้วก็ ผมบินได้ไหม เมื่อกี้ดูดิ โอ้ยต้องเอาอีกแล้ว โอเค ผมชอบนั่งเกม เอ้ย ผมชอบนั่งเล่นเกมที่ไหน ที่นี่ อ่ะ ตรงนี้แหละ โซฟา หมอนใบโปรดของผม แล้วผมเลี้ยงตัวอะไร ปลาครับ อยู่ตรงนู้นเลย อยู่ตรงนี้แหละครับ ปลา ไหนๆก็พูดถึงเรื่องวาดรูปแล้ว นี่ฮะ นี่ผลงานผม ก็จะมีสีดำเปื้อนนิดหน่อยนะครับ แพนด้า ส่วนตรงนี้ก็ พู่กันเลอะสีดำไปโดนผลงานผม แล้วผมชอบกินอะไร ไก่ทอดครับ ครับ ไก่ทอดจริงๆ ไก่ทอดที่กินแล้วตายครับ คือไก่ทอดดินน้ำมัน ผมใส่รองเท้าหรือไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่รองเท้าครับ แล้วก็ไม่ได้ถอดรองเท้าด้วย แต่ผมใส่ถุงเท้า นี่ถอดมาให้ดูเลย โอเค ผมมีน้องไหม นั่นนะครับ กระติกน้ำผมเป็นแบบไหน แบบนี้ครับ แบบนี้ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดฮะ แล้วเพื่อนรักผมชื่ออะไร ผมไม่มีเพื่อนรักครับ แต่ว่าผมมีกลุ่ม ก็จะมีเพื่อนชื่อไม่บอก <laughs> เดี๋ยวตอน500 sub เดี๋ยวมาบอกครับ โอเค เชิญชมบทที่3เลยครับ ชอบดูช่องอะไรเหรอฮะ โอเค ผมชอบดู Thanks for watching กับ Merlas ครับ ผม เรียนไหม ก็ต้องเรียนสิครับ ผมเรียนอยู่ น้องผมดื้อไหม ไม่ดื้อครับ เขากัดผม ผมชอบกินขนมอะไร อ่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดู อันนี้ฮะ มันก็ หาซื้อได้นะ แต่ว่าไม่ใช่กับเซเว่นฮะ เพราะว่าไอเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เซเว่น แต่ผมได้มาจากไหนรู้ไหมได้มาจากสวนสัตว์ นานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้กิน ยังไม่บูดนะ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไร โอเค มี2เกมด้วยกันฮะ เอ้ย3ดีกว่า มี Melon Sandbox Roblox Minecraft ครับ ผมใช้ Minecraft ปลอมหรือจริง ก็ต้องจริงดิครับ ถ้าปลอม มันก็ไม่เหมือน โอเคก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ตู้ป่า